ก็นอนด้วยกันดิ
สวัสดีนะครับ
มันมาหาฉันให้เขาไปหามันคือกัน
วันนี้จะพามาชมผักสวนครัวอีกรอบนะครับ หลังจาก
นอนคนละบอนไง
รีวิวรีวิวไปแล้ว
นอนคนละบอนไง
ครั้งหนึ่ง
มันมาหาฉันไปหามันก็ได้
นะครับอันนี้นะครับนี่ ช่วงนี้กำลังจะห่อ แต่ว่ากอมันก็จะงามมากนะครับกอใหญ่ เพิ่งจะเริ่มห่อมานิดๆหน่อยๆ การใส่ปุ๋ยเราก็ใส่ปุ๋ยท้องตลาดนี่เลยครับ
ไม่ค่อยโฆษณาว่ามาตั้งแต่ ได้เงินมาน่ะ
งามกอใหญ่
ไม่โฆษณา
รอมันห่อให้มัน สวยๆก่อนนะครับ จะรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ผักที่เราปลูกครับก็จะเป็นเขาเรียกผักฤดูแล้งเนาะ การปลูกผักฤดูฝนก็ ปริมาณของมันมันก็แตกต่างกันอย่างว่าแหละความงามนะครับความงามหรือว่า ผลผลิตต่างๆมันจะแตกต่างกับการปลูกผักช่วงฤดู แล้งหรือว่าฤดูหนาว นะครับความงามจะแตกต่างกัน แต่ถ้าปลูกช่วงฤดูฝนนะครับ มันจะดูเป็นเขาเรียกภาษาบ้านผมเรียกว่ามันแกรนนะครับมันแกรนมันแกรนอย่างนี้นะครับ คือมันไม่ค่อยงามเต็มที่นะครับงามแบบสะดักสะดักนะครับงามไม่เต็มที่ นะครับนอกจากผักสวนครัวนะครับเราก็มี พวกไม้ดอกไม้ผลนะครับสวยงามนะครับ การเลี้ยงปลานกยูงเข้าไปกินเนี่ย ลูกยุงหรือว่าลูกน้ำนะครับ ทำได้แบบนี้มันก็ดีครับช่วยลดการแพร่ระบาดครับของยุง ถ้าหากเรามีบ่อน้ำ เล็กๆนะครับที่ทำจากท่อท่อซีเมนต์นะครับ เราก็หาปลาที่มันกินลูกน้ำยุงลายนะครับเอามาใส่ไว้ นะครับใส่ไว้ในโอ่งครับมาพวกบัวหรือว่าพวก ผักต่างๆก็มาปลูก นะครับบริเวณตรงนี้จะมีผักถั่วอันนี้เป็นถั่วนั่งนะครับ ก็ได้ปลูกเยอะนะครับปลูกกระจุ๋มกระจิ๋มนะครับแต่มันก็ได้ผลผลิตอยู่นะครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับถึงเราจะปลูกมาเยอะ นะครับสิบกอยี่สิบกอก็ถือว่า หมุนเวียนนะครับหมุนเวียน มันจำเป็นจะต้องปลูกเยอะ ปลูกเยอะก็มันกินไม่ทันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศก็กำลังงาม มะเขือเทศถ้ามันให้ลูกมันก็จะกินได้นานนะครับ ไม่ใช่ว่ากินได้แค่ อาทิตย์สองอาทิตย์อะไรประมาณมันกินได้เป็นเดือนสองเดือนเลยนะครับ แต่ถ้าเรารดน้ำก็จะอยู่ได้นานนะครับอยู่ได้หลายเดือน ถึงต้นมันจะแก่นะครับถ้าหากเราดูแลรักษา มันก็จะให้ผลผลิตไปเรื่อย ลูกสวยๆนะครับมะเขือเทศ หากปลูกช่วงฤดูฝนลูกจะไม่สวยเหมือนฤดูแล้งนะครับ ก็ไม่รู้เป็นเพราะเหตุใดนะครับอันนี้ก็ ว่าการดูแลการ ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเราก็ทำเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหน้าฝน ปกติผมจะปลูกตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าแล้งหน้าฝนปลูก ตลอดฤดูกาลนะครับเพื่อให้เรามี พืชผักสวนครัวต่างๆนานาเลยครับพอได้อยู่ได้กินนะครับมันไม่มีเราก็ไปหาซื้อตามท้องตลาด อันไหนมันมีเราก็ เก็บนำมา รับประทานนะครับหรือว่านำมาใช้ประโยชน์จากพืชผักสวนครัวที่เราปลูก นะครับว่าจะเป็นพริกเป็นตะไคร้หัวข่า นะครับต้นหอมผักชี ตัวมะเขือเทศนี่ก็เราไว้ใส่พวก ส้มตำก็ได้นะครับใส่ครับไอ้ อะไรล่ะ เวลาเราผัดนะครับผัดใส่ไข่ นะครับมะเขือเทศก็จะแซ่บเหมือนกัน ก็สามารถนำทำได้หลายเมนูนะครับไม่ใช่ว่าทำได้แค่ เมนูสองเมนูครับสามารถประยุกต์ใช้ได้หลายเมนู นะครับแม้แต่ลูกที่มันสุกแล้วนะครับ เราก็สามารถนำมารับประทานเปล่าๆได้นะครับ รสชาติก็ออกหวานหน่อยๆหวานกร่อยๆนะครับ แต่มันก็กินได้นะครับลูกสุกไม่ใช่ว่ากินไม่ได้ นะครับมันจำเป็นจะต้องนำไป ปรุงแต่งรสชาติ นะครับเก็บจากต้นก็รับประทานได้เลย นะครับสวยงามนะครับมะเขือเทศก็มีไม่กี่ต้นนะครับ แล้วก็ถือว่าสวย อันนี้ก็เป็นมะเขือเปราะ นะครับมันก็งอกอย่างละนิดอย่างหน่อยก็ปล่อยจริงๆไว้นะครับ สับปะรดสี เราจะพาไปดูบ่อบ่อปลานะครับ อันนี้ดูพวกไม้ดอกไม้ประดับก่อนนะครับ สวยๆงามๆผสมกระจิ๋มแตกต่างกันไปนะครับหลายสายพันธุ์ สิ่งละอันพันละน้อยอย่างว่าครับช่วยเจริญหูเจริญตา หากเราไม่ปลูก อะไรสักอย่างเลยนะครับปล่อยดินที่มันโล่งโจ้ง นะครับมันก็ ดูไม่ค่อยเจริญหูเจริญตานะครับแต่ถ้าหากเรามีการปลูกพืชผักต่างๆหรือว่าต้นไม้ใบหญ้า มันก็จะดูดีนะครับดูดีเพิ่ม สีสันนะครับบรรยากาศ นะครับช่วยซับ ความร้อน ตรงนี้จะเป็นบ่อปลาครับ สังเกตบ่อปลาเยอะนะครับ ส่วนใหญ่จะปล่อยปลาดุกกับปลาช่อนนะครับสองสองอย่างนะครับปลาดุกกับปลาช่อน ว่าตรงกลางจะเป็นบ่อก็เป็นบ่อที่ เราวางลึกลงไปนะครับสองท่อน เป็นบ่อซีเมนต์นะครับวางต่อลงไปสองท่อน บริเวณนี้ก็จะมีพวกผักเล็กๆนะครับกระจุงกระจิ๋มอีก ที่เห็นเป็นผักบุ้งขาวนะครับ มันจะออกมาลักษณะนี้ก็ไม่ใช่เป็นผักบุ้งที่เราปลูกทั่วไปนะครับ นั่นเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่เรา สั่งจาก ลาซาด้านะครับเป็นผักบุ้งขาวก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง นะครับพืชไม้มงคลนะครับหลากหลาย จุงกระจิ๋มนะครับถ้าหากบ้านของใครทำได้มันก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีครับเจริญหูเจริญตานะครับ ตื่นเช้ามามีสีเขียวให้มองเห็น นะครับมันก็ดูสดชื่น แจ่มใส นะครับช่วยทำให้เรา มีชีวิตชีวานะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ ติดตามชมให้กำลังใจด้วยดีเสมอมานะครับวันนี้ก็ นำเสนอครับสิ่งลานพาราน้อยนะครับเกี่ยวกับพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ นะครับมารีวิวให้ดูให้ชมกัน ขอขอบคุณสวัสดีนะครับ
นั่นเนาะทีนี้มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วไงเขาจะเอาเรื่อง
เป็นไปบ่ได้พูดเรื่องขึ้นมาจั่งซี้ก็ มันอยากหาเรื่องเขาแน่
มันปลุกคืนมามันก็ขับเข้าไปจังหวัดกันไงวันนั้นน่ะ
อืม บอกให้ว่ามันเป็นไปได้จั่งใดมันคนละเรื่องกันแล้ว
แต่ว่าคนนั้นแกก็บอกอยู่